คณะกรรมการประสานงานอาเซียนด้านวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมและรายย่อย ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมัน GIZ เปิดตัว ASEAN Access LEARN ซึ่งเป็นส่วนต่อขยายของ ASEAN Access แพลตฟอร์มชั้นนำในภูมิภาคอาเซียน ที่ให้บริการด้านเครือข่ายธุรกิจและข้อมูลการค้าระหว่างประเทศค่ะ
ก็เนื่องจากว่าเราเพิ่งเริ่มมา 2 ปีนะครับแล้วก็จริงๆ Active ในปีที่ผ่านมานี่เองนะครับก็มี SME เริ่มเข้ามา ค่อนข้าง มายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตรงนี้เราก็อยากจะถือโอกาสประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการ MSME เราเนี่ยนะครับได้มาใช้โอกาสตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับก็เป็นที่มาที่ไปถึงเราได้มีการมาจัดสัมมนาจัดทำแถลงข่าวในวันนี้ด้วยเพื่ออยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการ SME ไทยนะครับให้ได้รับทราบและเข้ามาโอกาสในการเข้ามาเรียนรู้และสมัครการเรียนตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับ